ในตอนนี้ผมได้ปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไปก่อน ก็ผมถามว่า ด้านขอบจะลงตะไคร้อีกครับ สามสี่ร้อยหลุมครับอันนี้รอบขอบบ่อ ขอบ คลองไส้ไก่นะครับตรงนี้เริ่มมีการทลายช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ในตรงนี้ผมก็ได้ปลูกตะไคร้แล้วบางส่วน ตะไคร้ตอนนี้ผมก็ปลูกไป สองเดือนแล้วนะเข้าเดือนที่สองแล้วนะครับ เนี่ยแนวนี้เต็มแล้วนะครับผมเต็มไปแล้วครึ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องปลูกเพิ่มอีก กล้วยฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ปลูกก่อนนะครับกล้วย ก็จะโตกว่าฝั่ง ที่ผ่านมานะครับ กล้วยก็มีน้ำว้า มีนางพญา มีกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่ กล้วยหินนะครับ ผมก็ปลูกเข้าไปหลายๆสายพันธุ์นะครับเข้าไป ฝั่งด้านขวานะครับผมก็ปลูก พืช ยางนานะครับ ยางนาก็ที่ที่ผ่านมาผมก็ ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำได้ยอดแล้วนะครับ ได้ยอดแล้ว ตรงนี้ก็ได้ยอดแล้วนะครับกำลัง น่าจะอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ยอดนะ ยางนานะครับ เนี่ยสระ ผมก็เว้นตะพักไว้ข้างในนะครับตะพักสามชั้นนะครับเป็นระดับ ขุดเป็นระดับ ส่วนด้านนี้จะลึกที่สุดนะครับ แล้วก็ตื้นขึ้นไปเป็นสามชั้นนะครับ โคกยกเป็นสามโคกนะครับเป็นสามแถว โคกที่หนึ่งครับ หกเมตรนะครับ ประมาณหกเมตรนะครับ กล้วยนะครับ เข้าเดือนที่สี่นะครับ ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ครับเพราะว่าปลูกช่วงหน้าแล้ง เข้าแล้งพอดีผมมาปลูก ตอนนี้ระบบน้ำผมก็ยังไม่ได้ต่อนะครับใช้เป็นเครื่องชักน้ำ ก็ไปก่อนครับเดี๋ยวระบบน้ำผมก็จะว่าจะเดินเพราะว่าบาดาลผมเจาะไปแล้วนะครับ ส่วนบาดาลผมเจาะ ที่อยู่ใน นะสีดำๆนะฮะ ผมเจาะบาดาลไปแล้วนะครับใส่ท่อ สี่นิ้วเจาะไปสี่นิ้วนะครับ ลงด้าน ลง ลงบัวไปสองสองนิ้วนะครับ นานะครับเว้นเป็นนาไว้ ว่าจะลองทำนาดูครับเป็น ที่ดังที่เดิมเป็นนา นานี้สมัยแม่นะครับทำนาจะได้ข้าวสวยนะครับเยอะ เยอะมากครับเป็นนาใหญ่ ต้องรดให้ชุ่มนะครับเพราะว่าเรา มาอีกครั้งหนึ่งก็วันเสาร์หน้านะครับก็เลยต้องรดให้มากหน่อยนะครับ ดูกล้วยนะครับ นา ก็โอเคอยู่ครับงามอยู่ครับ ได้กันเกามานะครับว่าจะลงกันเกาส่วนแบบนี้นะครับลงกันเกา กันเกาวิ่งยาวด้านนู้น เดินไปสู่ร่องเนี่ยผมว่าจะ มาจะ เป็นพืชผลไม้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง เกษตร Day Off นะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ